เฮ้ยเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ย
ตามตำนานเล่าว่าเขาพูดได้ แต่จะพูดแค่ชื่อของคนตาย กับบ้านของคนตายที่กำลังจะไปเท่านั้น
อุ้ย ตำนานผีไร้หัวนี่โคตรน่ากลัวเลยอะ
อืม
เออคือห้ามไปจ้องตา
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ และนี่แพนด้า เย้ วันนี้นะคะเป็นเวลาที่ดึกมากๆๆแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา รีแอค TikTok กัน เย้ ตามคำเรียกร้องนะคะ จากคลิปเดิมที่แล้วนะคะ ที่มีคนชอบมากๆเลยนะคะ ที่พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ รีแอค TikTok เกี่ยวกับเรื่องผี และไม่ใช่ผีธรรมดานะคะ เป็นผีกระสือ เฮ้ย แล้ววันนี้นะคะ เราจะมา รีแอค TikTok ผีกระสือต่อนะคะ เพราะว่ายังมีคลิปอีกหลายๆคลิปที่เรายังไม่ได้ดูเลยนะ เฮ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน ถ้าอยากดูนะคะ ก่อนจะไปดูอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ไฟเหมือนเลยนะกระพริบเข้ากระพริบออกอะ น่ะติดติดดับดับเนี่ย
เฮ้ย
นี่แหละกระสือจริงต้องไฟอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราสังเกตดีๆเหมือนหมาเลย
ฮะ
เหมือนหน้าหมา
ไม่ใช่มันเหมือนตุ๊กตา เอาไฟไปติดตุ๊กตาหรือเปล่า
อืม แต่ว่าภาพมันมืดมากเลยนะคะทุกคน มันเลยมองไม่ออกเลยอะคลิปต่อไปนะทุกคน
เนี่ย
นี่อะไรอะมาช่วยดูหน่อยว่ามันคืออะไร กระสือเขาดาวปะ เฮ้ย คืนวันเขาดาวเหรอ
ไอ้เหี้ยกล้องกูไม่โฟกัสอีก
เฮ้ย
เออคืออะไร ดาวหรืออะไรหรือ
เหมือนมากอะ
เฮ้ยมันเคลื่อนที่ด้วยนะน่ะ
หรือเครื่องบิน เฮ้ย เอาดีๆคืออะไร โดรน มีควันด้วย
มีควัน
แต่มันวิ่งช้าน่ะ
มีควันด้วย
เฮ้ยเนี่ยนะนะมัน
อ้าวล่วง ไอ้เหี้ยว่าอะไร
หายไปแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ล่วง แต่วันที่เขาถ่ายได้นะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่นะ มันอาจจะเป็นไปได้ที่คนปล่อยโคมลอยเนาะ
อ๋อ
ก็เป็นไปได้
เปรียวอ่ะ มาทำไมวะ
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ดวงไฟคล้ายๆเมื่อกี้เลยอ่ะอ๋อ
ใช่
อย่าบอกว่าโคมลอยอีก
แต่มันก็น่ากลัวนะพี่กุ๊กกุ๊กถ้าเจออะ
อืม
ไสยศาสตร์ดำมืดเป็นสิ่งลี้ลับ
ตำนานกระสือ
อย่าคิดเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น
ภาพน่ากลัวมากเลยพี่กุ๊กกุ๊กโอ้ถ้าเจออย่างนี้นี่
ของแบบนี้
ช็อกเลยอะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นี่เราต้องฟังก่อน
เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเป็นเรื่องของผีกระสือ
เรื่องผีกระสือ
ย้อนกลับไปเมื่อสมัยสักสามสิบปีที่แล้ว คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย เล่าขานต่อกันมาว่ามีผีกระสือ ซึ่งในขณะนั้นเอง ผมก็ได้นอนอยู่บนบ้าน นึกสภาพเอานะครับ บ้านทรงไทยยกสูง
น่ากลัวกว่ากระสือ
สมัยก่อนนี่จะเป็นทุ่งนาหมดเลย จะไม่มีแม้แต่แสงไฟและเสาไฟ จะเป็นป่าโล่ง เสียงจะเงียบเป็นปกติ แล้วมีอยู่มาวันหนึ่ง ผมนั้นได้เกิดปวดท้องขึ้นมา แล้วในสมัยก่อนนะครับ ห้องน้ำตามบ้านเนี่ย เขาจะไม่อยู่ในตัวบ้าน
ปวดขี้ปวดขี้
เขาจะอยู่ออกเลยบ้านไป คือการที่จะลงมาเข้าห้องน้ำเนี่ย ต้องเดินออกไปนอกบ้าน
อืม
ว่าอย่างนั้นเถิด ก็เลยลงไปข้างล่างบ้าน แต่ไม่ได้ออกไปเข้าห้องน้ำนะครับ ด้วยความกลัวจึงตัดสินใจถ่ายมันใต้บ้านนี่แหละ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็จะได้ไม่กลัวอยู่ใต้บ้านนะครับ ทันใดนั้นที่เริ่มนั่งลงไปนั่นเอง ก็ได้สังเกตเห็นแสงประหลาดลอยมากลางทุ่ง แวบ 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 แสงนั้นแดงวาบ แดงวาบ แดงวาบ เป็นลูกแดงๆลอยมา ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผมว่าเป็นผีกระสือ ทันใดนั้นเองด้วยความกลัวนะครับ ผมก็เอาตัวเนี่ยหลบไว้หลังเสา คอยดูมัน มันก็ลอยผ่านไป ลอยผ่านไป ทันใดนั้นพอผมกำลังจะก้าวตัวหลบ ผมนั้นเหยียบกิ่งไม้ แกรกทันใดนั้น มันเห็นผมเลยครับ มันเลยพุ่งเข้ามาหาผม ผมเลยตะโกนร้องเรียกแม่เลย แม่ แม่ ช่วยด้วย ผีกระสือหลอก ผีกระสือหลอก แม่รีบลงมาช่วยเลย ช่วยแม่แหละแม่กูเนี่ยผีกระสือ
แม่เป็น
มึงมีบอกนะ
เข็มพริก
เบาๆลูกแม่กำลังจะกินขี้แม่
เดี๋ยว
ฟังมาตั้งนานอะ
แม่เป็นกระสือกันแล้วจะกินขี้โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วคือคนตอนแรกขนลุกอะทุกคน คือตอนแรกเรากลัวมากเลยอะเราแบบคิดว่าจริงอะเราเคยต้องจับขาแพนด้าเลยนะอ้าวตอนท้ายเป็น แต่นอกจากผีพวกนี้แล้วเนี่ย เราเคยได้ยินว่ามีผีอะไรที่มันน่ากลัวกว่านั้นอีกนะคะนี่ที่เราไปรีเสิร์ชมาจาก TikTok นะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่อันนี้คือคลิปนี้เขาบอกว่าตำนานผีไร้หัว จะเป็นยังไงอ่ะดูกันเลย
ลฮานหรือตำนานผีไร้หัวของชาวไอริช ตามตำนานกล่าวว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ ในชุดสีดำ ไม่มีหัว ใช้มือซ้ายบังคับม้า มันจะใช้กระดูกสันหลังของมนุษย์เป็นแส้ ซึ่งถ้าดุลฮานไปที่บ้านใครแล้วบ้านนั้นจะต้องมีคนตาย แต่คนตายในที่นี้หมายถึงหมดอายุขัยจริงๆ ไม่ได้ไปฆ่าคนแต่อย่างใด ส่วนการเดินทางไปรับวิญญาณนั้นเขาจะควบม้าภายในความมืด โดยมีหัวส่องแสงสีเขียวเป็นเหมือนกับตะเกียงในยามค่ำคืน ดวงตาก็กรอกกลับไปมาราวกับมองหาทุกสิ่งที่อยู่ในละแวกนั้น ดวงตาของดุลฮานนั้นยังสามารถมองข้ามไปอีกเขตของประเทศ ต่อให้เหยื่อหนีไปยังไงก็ยังตามหาเจออยู่ดี หรือถ้าบ้านไหนปกปิดว่าไม่มีคนที่ดุลฮานตามไปเก็บวิญญาณอยู่ ดุลฮานก็สามารถรู้ได้โดย มองทะลุจิตใจของคนคนนั้นที่ปกปิดอยู่ได้ หากใครแอบดูดุลฮานระหว่างทำภารกิจ ก็จะถูกแส้ที่ทำจากกระดูกสันหลังของมนุษย์ฟาดเข้าที่ดวงตา ทำให้ตาบอดกันไปข้างเลยทีเดียว หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ย แล้วเอ็งไม่คิดจะส่งเสียงเหมือนผีตนอื่นบ้างหรือไง ดุลฮานเขาไม่ได้เป็นใบ้นะคะ ตามตำนานเล่าว่าเขาพูดได้ แต่จะพูดแค่ชื่อของคนตาย กับบ้านของคนตายที่กำลังจะไปเท่านั้น
อุ้ย ตำนานผีไร้หัวนี่โคตรน่ากลัวเลยอะ
อืม
เออคือห้ามไปจ้องตา ถ้าใครนะคะเคยเจอนะคะคนที่มันไม่มีหัวนะแล้วก็ถือหัวอย่างนี้นะอย่าไปจ้องเด็ดขาดเลยนะคะอันตรายมากเนาะ
อืม
เอาละนะคะคลิปสุดท้ายแล้วไปคลิปอะไรคะ
นอกจากผีกระสือกับผีไร้หัวแล้วเนี่ยพี่กุ๊ก
อืม
ภาคเหนือเรายังมีผีอีกเรื่องนึงนะที่ดังมากเลย
ผีพาย
ไม่ใช่ คล้ายๆแต่เป็นผีโพง
ผีโพง
อืม
เฮ้ยเคยได้ยินนะคะทุกคนผีโพงเนี่ยตำนานเขาจะบอกว่าจะชอบกินกบ
กินเขียดใช่
ในทุ่งนา เออนี่เขาก็ไม่อันตรายอะสิ
ก็ไม่รู้
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาดูตำนานเขากันอ่ะ
ตอนเป็นละอ่อน คนเฒ่าเปิ้นเล่าฮื้อฟังว่า ตีแต้เนี่ยผีโพงมันกลัวคน มันกลัวคนฮู้ว่ามันเป็นไผ มันก็เลยต้องหลบต้องซ่อน เซาะหากินก็ต้องหลบเอา ถ้ามันฮู้ว่าไผปะใส่มัน มันก็จะเอาไม้กานไม้หาบ หรือก้านกล้วยเนี่ยปุ่งข้ามบ้านให้คนบ้านนั่นตาย วิธีสังเกตผีโพงเปิ้นบอกว่าฮื้อพอตีหูดังมัน ตกมาเจ้ามาหูดังมันจะแดงๆ
หูดังมันจะแดงๆว่ะ
เฮ้ยพี่เคยเจอนะ
อ๋อ
คนจมูกแดงๆอ่ะส่วนใหญ่ตอนหน้าหนาวพี่กุ๊ก
ฮะ
คนเฒ่าคนแก่อ่ะ
เออ
ตื่นเช้ามาแล้วไปเดินกลางไร่กลางสวนนะพี่กุ๊กกลับเข้าบ้านมาจมูกแดงเจอทุกคนเลยอะ
เออ อ๋อมันหนาวอะเนาะเอาละค่ะทุกคนคลิปสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นั่นเองในหมวดที่ว่าเป็นผีนะคะเอาเลย
สมัยละอ่อน คนเฒ่าเวลาใจเฮาไปตัดใบตอง
คนเดิม
เปิ้นจะบอกว่า ถ้าเลาะใบออกแล้วฮื้อฮักก้านขว้าง เฮาก็สงสัยว่าทำไมต้องฮักก้านขว้าง แล้วมันขว้างอย่างเดียวบ่ได้กะแบบว่าบ่ต้องฮัก
อ๋อทำไมอะ
คนเฒ่าเปิ้นก็บอกว่า ถ้าบ่ฮักก้านขว้าง ผีโพงจะเอาปุ่งข้ามบ้าน แล้วคนในบ้านจะตาย เปิ้นเปื้อนบ้านอื่นเป็นอย่างบ้านผมก็ครับ
เป็นไหมคะ
ไม่รู้นะ
ต้องต้องหักใบถ้าตัดใบกล้วยนี่คือต้องหักทิ้งไม่งั้นผีโพงจะเอาพุ่งข้ามบ้านบ้านคนนั้นก็จะมีคนตาย
ใช่เคยได้ยินเหมือนกันคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังอ่ะ
หรออันนี้เขาบอกว่าเรื่องเล่าผีภาคเหนือนะคะพี่กุ๊กกุ๊กก็อยู่ภาคเหนือนะแต่ไม่ไม่เห็นเคยได้ยินเรื่องนี้เลย
อืม น่ะ
สงสัยเราจะเป็นคนที่แบบวัยรุ่นเกิน
เฮ้ยแต่เหมือนเคยได้ยินนะลุงแถวบ้านน่ะคนนึงอ่ะ
อืม
ตายอ่ะเพราะก้านกล้วยพุ่งข้ามบ้านพี่กุ๊ก
<gasps> ผีโพงทำ
ไม่ใช่แกกำลังทำสวนอยู่ก้านกล้วยพุ่งชนใส่ ท้ายทอยแกพี่กุ๊ก <laughs> แกล้มขมำหัวฟาดตายเลยพี่กุ๊ก
เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ยคลิป รีแอค TikTok วันนี้นะคะทั้งน่ากลัวแล้วก็ได้ความรู้ไปมากเลยถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย นี่แพนด้าก็จมูกดำเหมือนเดิมเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ผีโพงพี่กุ๊ก
เฮ้ยแพนด้า เฮ้ยแพนด้าจมูกดำเป็นผีบ้าไปแล้ว